สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนใครยังคาใจหมอปลายพูดถึงคดีแตงโมล่าสุดไว้แบบนี้ล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบได้ร่วมพูดคุยในรายการโต๊ะหนูแหม่มและพูดถึงคดีแตงโมอีกครั้งโดยมีบางช่วงบางตอนเผยว่าจริงๆสำหรับเคสนี้ตัวหมอปลายเองจบมานานแล้วมองว่าผลสุดท้ายมันก็เป็นอะไรที่มันถูกวางไว้อยู่แล้วคำตอบคือสิ่งที่เขาวางไว้เพียงแค่เคลียร์ให้จบแล้วเป็นประเด็นกันมากกว่าโดยหนูแหม่มถามว่ามันจะจบเลยไหมหมอปลายตอบว่าคนคาใจก็ยังคาใจต่อไปบางทีความจริงบางเรื่องก็ไม่ควรพูดหนูแหม่มถามต่อว่าหลายคนเฝ้ารออยากเห็น happy ending หมอปลายตอบว่ามันไม่มีอยู่แล้วไม่มีหรอกค่ะพี่เขาเสียมันก็ไม่ได้ happy อยู่แล้วเรื่องนี้ไม่มีทางจบด้วยอะไรที่ happy แน่นอนหนูแหม่มถามต่อว่าคนอยากเห็นคนผิดถูกลงโทษยังไม่มีใครบอกใครผิดใครถูกนะคะแต่ยึดจากหลักความเป็นจริงหมอปลายตอบว่าสังคมเปลี่ยนทุนนิยมวัตถุนิยมต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยพูดมากไม่ได้อยากให้ทุกคนมองเคสนี้เป็นกรณีศึกษาหลักๆสำคัญเลยว่าพี่แตงโมเป็นคนมีชื่อเสียงยังโดนเหตุการณ์แบบนี้แล้วคนธรรมดาที่ไม่มีชื่อเสียงไม่มีเงินจะทำยังไงในอนาคตให้ทุกคนเรียกร้องความถูกต้องขอให้เชื่อมั่นในความดีความซื่อตรงความยุติธรรมต้องดึงมันขึ้นมาเพื่อให้มันมีอยู่จริงท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ